บทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นิราศนรินทร์ นายนรินทร์ธิเบศร์ อินทร์
อยุธยายศลงแล้ว ลอยสวรรค์ลงเรือ สิงหาดปรางรัฐบัน เจิดลา บุญเพลงพระหักสัน ศาสตร์รุ่งเรืองแห่ บังอบายเบิกฟ้า ฝึกฟื้น ใจเมือง เรื่องเรืองไกรรัฐพล พันแสง รินรถพระธรรมแสดง คำเช้า เจดีย์ระดาแสง เสียดยอด ยนยิ่งแสงแก้วกาว แก่นลา ลากสวรรค์ ชมควรจากฝากฟ้า หรือดิน ดีหรือ เกรงเทพไทย ธรณิน รอบกลำ ฝากลมเลื่อนชมบิน บนเล่า นางแม่ ลมจะชายชักช้ำ จอกเนื้อ เรียมสงวน จากมามาเลี้ยวลำ ลำบาง บางยี่เรือราพลาง พี่พร้อง เรือแพงช่วยพานาง เมียงมาน มานา บางบ่รับคำคล้อง คลาวน้ำตาคลอ เอียงอกเทออกอ้าง อวดองค์ อ่อนเอ่ย เมนชุบสมุทรดินลง เลขแต้ม อากาศจากจานพจง จารึก พอรือ ชมแม่ หยาดฟ้า เย็น อยู่ร้อน หรือเห็น